กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเด็กชายทวีชนหมีทอง ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนำทางนำธรรม ไลฟ์สไตล์สบายใหม่ทวีชนกับอาตมา channel สตูดิโอ
ความสำเร็จของแต่ละคนขึ้นอยู่กับสามสิ่งนี้รวมกัน หากคุณขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้เช่นเดียวกัน ถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องไม่ลืมให้ความสำคัญกับเรื่องทัศนคติ การมองโลกในแง่ดีต่อสิ่งต่างๆรอบตัว คุณก็จะมีจิตใจที่สงบ ไม่เครียด และในไม่ช้าคุณก็สามารถทำทุกอย่างประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเอง ธรรมะสวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ผมเด็กชายทวีชนหมีทอง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและเรามาเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ ธรรมะสวัสดีครับ